เห็นเขาว่าใช้ดีเลยซื้อมาดูครับว่าจะดีเหมือนที่เขาล่ำลือหรือไม่ นี่เลยหมีฟ้า ดับกลิ่น โถสุขภัณฑ์ ลดการก่อตัวของแบคทีเรีย ไม่มีกลิ่นฉุน กลิ่นหอมตามธรรมชาติ ประหยัดเงินได้เยอะเมื่อเทียบกับการซื้อที่ดับกลิ่นตั้ง 80 ก้อนนะครับ ใช้นานได้ 90 วัน เรามาดูวิธีการใช้กันเลย แกะกล่องออกมาแล้วก็เอานำหมีฟ้ามา แกะสติกเกอร์ด้านบนหัวออก แล้วก็ใช้กรรไกรตัดที่ด้านหลังนะครับ ให้ระบายน้ำยาออก จากนั้นก็ไปใส่ที่รองน้ำด้านหลังชักโครกครับ ก็ปิดฝา จากนั้นก็มาทดลองเลยครับ เปิดชักโครกดู เห็นไหมครับ จะมีสีฟ้าเข้ามา อย่างนี้แหละครับ ประหยัดได้เยอะเลยครับ ทดลองแล้ว ใช้ดีใช้นานใช้ทน จึงบอกต่อประหยัดได้เยอะ ต้องหมีฟ้าเลยครับ หมีฟ้าตัวนี้ราคาถูกมากๆ ใครสนใจก็สั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้าย อย่าลืมเก็บคูปองส่วนลดก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ